ก็ใช้คำบริกรรมพุทโธเนี่ยง่ายที่สุด เวลาไม่สบายใจก็พุทโธพุทโธพุทโธไปจนกว่ามันจะหาย เพราะถ้าเราพุทโธพุทโธเราก็จะหยุดคิดถึงเรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจ พอเราไม่ได้คิดถึงเรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจ ความไม่สบายใจก็หายไป เพราะความไม่สบายใจมันไม่ได้เกิดจากเรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจ แต่เกิดจากความคิดที่เราไปคิดถึงมันต่างหาก พอเราคิดแล้วเราก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ พอมันไม่เป็นเราก็ไม่สบายใจ พอเราหยุดคิดเราหยุดอยากปั๊บมันจะเป็นอะไรเราก็ไม่เดือดร้อน เราก็หายจากการไม่สบายใจ งั้นขอให้รู้ว่าความไม่สบายใจทุกชนิดเกิดจากความคิดความอยากของเรา ถ้าเราหยุดคิดหยุดอยากได้ ความไม่สบายใจก็จะหายไป